ยุคศรีวิไลไม่มีวน ข้ามแล้วข้ามผ่านเลย ค่า13เปรียบเหมือนของขวัญของพระเจ้า พระเจ้าและพระพุทธเจ้าต่างกันอย่างไร ระหว่างผู้สร้างกับผู้ตรัสรู้ มีความสัมพันธ์กันอย่างไร พระเจ้าเปรียบเหมือนตัวเราเองนี่ล่ะ เปรียบง่ายคืออิสรภาพ ที่จะมีชีวิตอย่างไรก็ได้ อยากทำอะไร อยากเลือกอะไร ก็ทำไปตามที่เลือก พระเจ้าอยู่ที่ไหน ก็อยู่ที่ใจเราเองนี่ล่ะ ความบริสุทธิ์ พระพุทธเจ้าเปรียบคือผู้ออกจากกติกาเกม ที่วนเวียนไม่มีวันจบ คือหลุดพ้น ออกจากการเวียนว่ายตายเกิด ออกไปนิพพาน นิพพานก็คือค่าจริงอิสระนั่นละเรื่องเดียวกัน พระเจ้าเหมือนเงา พระพุทธเจ้าเปรียบคือแก่นแท้ ทั้งสองสลับกันอยู่ตลอด ทั้งทางโลกทางธรรม ส่วนความเข้าใจที่บอกพระเจ้าสร้างโลกนั้น เป็นความเชื่อที่จับต้องอะไรไม่ได้ แต่จะบอกให้ว่า ผู้สร้างมาก่อนพระเจ้า ผู้สร้างคือองค์ธรรมกับคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างสังเกตดู มีคุณค่าในตัวเอง มีธรรมในตัวเอง ดังนั้น ผู้สร้างสร้างให้มีความสอดคล้องกัน แต่แรกแล้ว ถึงให้สังเกต เพื่อดูคุณ ดูธรรม ในแต่ละสิ่งจะได้เข้าใจ สังเกตดูคุณ ดูธรรม ในสิ่งต่างๆให้เป็น สังเกตดูว่า พระเจ้าให้พรสวรรค์อะไรคุณ พระพุทธเจ้าให้คำสอนอะไร สังเกตดูว่า คุณเกิดมาทำไม ดูที่ใจ หาเป้าหมายที่ชัดเจนให้พบ สังเกตมาจากคำสอน พระพุทธองค์ บลูบุดดา